疼吧？啊！等一下，我有心理准备吧。这是刚才你搓的是吧？ <laughs> 嗯，真的不疼吗？哦，这个你是用力了是吧？我可以试一下吗？这样站的。 <laughs> 等一下，我有心理准备吧。太高了，啊，有一点疼了。ขึ้นไปใช่ไหมคะ จะต้องเกร็งเกร็งกล้ามเนื้อ พอเกร็งแล้วมันก็คงมีแรงที่แบบว่าช่วยค้ำไว้หน่อยก็น่าจะโอเค แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บขอไปพักตัวก่อนแล้วค่ะ <laughs> 谢谢你们，谢谢谢谢， <laughs> 耶。
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ